สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน นี่คือวิชาโครงการผลิตพืชผัก ก่อนที่เราจะปลูกผัก เราก็ต้องเตรียมแปลงปลูกก่อนนะคะ นี่คือเรามาตัดไม้ไผ่เพื่อทำซุ้มผัก ส่งผลผลิตไปจำหน่ายหรือไปส่งโรงอาหารของวิทยาลัยค่ะ นี่คือครูชายท่านหนึ่งค่ะ ที่อยากจะขับรถถ่ายด้วยตัวเองค่ะ นี่คือ
Wow.
เราเองที่ขนไม้ไผ่ขนจริงๆนะคะ ไม่ได้ขนเล่นๆค่ะ และแล้วเราก็มาทำซุ้มผักกันค่ะ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำซุ้มผักนะคะ แดดก็ร้อนแต่เราก็ทนค่ะ
Wow.
และนี่คือนางแบบวันนี้ของเราเอง เห็นไหมคะ สวยเชียวใครจะสู้ แชะนั่นแหละ <laughs> นี่หนุ่มหล่อ นางแบบคนที่สองค่ะ ยิ้มหวานเชียวระหว่างนี้ก็นั่งพักนะคะ และคนที่ตัวสูง ตัวหล่อ ก็จะถูกเลือกในงานนี้ และเราก็เป็นคนเตี้ยที่จะถูกเลือกในการดูว่าระดับมันเท่ากันไหม โอเค ทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ